สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงแบทในช่องลุงแบทพาทำ วันนี้ลุงแบทจะพาทุกคนไปติดตั้งโปรแกรมต่างๆสำหรับการพัฒนาการใช้งานบอร์ด Microcontroller E S P สามสิบสอง ก่อนอื่นเราก็มาดูนะครับว่าเราจะต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องติดตั้งก็จะมีสองโปรแกรมหลักๆก็คือโปรแกรม Python นะครับ ซึ่งลุงได้ทำไว้แล้วในช่องลุงแบทพาทำก็คือตอนสอนการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Python ตามนี้นะครับ โปรแกรมที่สองก็คือโปรแกรม Thonny ซึ่งลุงแบทก็ได้สอนไว้ในช่องการติดตั้ง Thonny สำหรับ Microcontroller บนบอร์ด E S P สามสิบสอง นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับลุงก็จะมาพาพวกเรานะครับไปติดตั้ง E S P สามสิบสอง U S B Driver เนื่องจากว่าในการเชื่อมต่อกับบอร์ด Microcontroller พวกเราต้องใช้สาย ยู เอส บี ดังนั้นจึงจะต้องติดตั้ง driver ให้กับสาย ยู เอส บี นี้ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง Firmware ให้กับบอร์ด E S P สามสิบสอง กันนะครับ จากนี้เราก็ไปดูวิธีการกันเลย ในที่นี้นะครับลุงแบทก็ได้เตรียมเว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลด ยู เอส บี Driver แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถ Copy เว็บไซต์ได้ที่ใต้ลิงก์ของคลิปนี้ ก็ให้ทุกคนทำการ Copy แล้วก็ทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ให้กด Control V หรือกดวางนะครับ จากนั้นก็ Enter ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นี้ ก็ให้คลิกไปที่แท็บดาวน์โหลด ก็ให้ทุกคนเลือกไปที่ ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ Windows Drivers ก็คลิกเลยครับ จากนั้นก็จะทำการดาวน์โหลดเข้าสู่เครื่องของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเปิด Explorer นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ก็จะปรากฏไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา จากนั้นก็ให้คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกที่ Extract to ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ Windows Driver ก็คลิกได้เลยครับ มันก็จะปรากฏโฟลเดอร์ที่เราทำการแตกไฟล์มา ก็ให้คลิกเข้าไป ในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีอยู่สองไฟล์หลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ วี ซี พี Installer เอ็กซ์ หกสิบสี่ กับ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือสำหรับ Windows หกสิบสี่ บิต ส่วน เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็คือสำหรับ Windows สามสิบสอง บิตนะครับ เครื่องของใครเป็นแบบ หกสิบสี่ ก็คลิกตัวนี้ได้เลย ส่วนของใครเป็น สามสิบสอง บิต ก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องของลุงนะครับเป็นแบบ หกสิบสี่ บิต ก็จะทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้ จากนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างสำหรับให้พวกเราติดตั้ง ก็ให้กดปุ่ม Next ได้เลย ให้คลิกเลือกที่ I accept the agreement และกด Next กด Finish ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้ง USB driver เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการติดตั้ง Firmware นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งก็ไปทำการดาวน์โหลด Firmware กันก่อน ก็ให้เปิด Google Chrome ขึ้นมาอีกครั้งครับ แล้วพิมพ์ micropython dot org นะครับ ก็คือสามารถ Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ micropython dot org ก็กด Enter ครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ MicroPython ก็ให้ทุกคนเลือกไปที่แท็บดาวน์โหลดเช่นเดิม มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่าง จนเจอบอร์ดตัวนี้นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง Espressif ก็คลิกไปได้เลยครับ อันนี้คือบอร์ดของ อี เอส พี สามสิบสอง ที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมใส่ลงไปนะครับ ก่อนอื่นก็มาเลือก Firmware ตรงนี้จะมีอยู่ สอง ส่วนเขียนว่า Firmware กับ Firmware Compile with ไอ ดี เอฟ สามจุด เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งลุงก็แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดที่ไฟล์นี้ ไฟล์ล่าสุดนะครับ ไฟล์นี้จะมีนามสกุลเป็น .bin ก็ให้เราคลิกได้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิด Explorer ขึ้นมานะครับ ไปที่ดาวน์โหลด จากนั้นก็จะมีไฟล์นี้เห็นอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการติดตั้ง driver เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการเช็คว่าสาย ยู เอส บี ของเราต่อเข้ากับพอร์ตไหนของคอมพิวเตอร์ ก็ให้คลิกที่ตรงช่องแว่นขยายแล้วพิมพ์คำว่า Device Manager ก็ให้คลิกเลือกที่ Device Manager ตรงนี้ แล้วให้เรานะครับคลิกไปตรงพอร์ตตรงนี้ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีพอร์ต คอม สิบหก กับ คอม สิบเจ็ด ส่วนเครื่องของคนอื่นๆนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ เครื่องแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จากนี้ให้ทุกคนต่อบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง กับสาย ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวจะขอเปิดจอนี้ให้ดูอีกทีนะครับ
มาดูอุปกรณ์และวิธีการต่ออุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในที่นี้ก็จะมีบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้ ตัวที่สอง ก็คือสาย ยู เอส บี ด้านนี้จะเป็นด้าน ยู เอส บี นะครับ ส่วนอีกตรงนี้เรียกว่า Micro ยู เอส บี ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ หัวต่อมันเนี่ยมันก็เหมือนกับสายไฟสำหรับชาร์จแบตเตอรี่มือถือทั่วๆไปนะครับ ส่วนตัวที่สามที่จะใช้ในที่นี้นะครับ ก็คือบอร์ดขนมปัง หรือ breadboard ตรงนี้ บอร์ดนี้ถ้าใครยังไม่มีก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับในตอนแรกนี้นะครับ ถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ให้นะครับ พวกเรานะครับเสียบบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เข้ากับตัวบอร์ดขนมปังนะครับ ตามนี้ก็ให้วาง ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดนะ กดขาลงไปแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ให้เสียบสายนะครับ Micro ยู เอส บี เสียบเข้ากับด้านนี้ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้สายอีกด้านนะครับ ต่อเข้ากับช่อง ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แบบนี้ พอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้พวกเราวางให้อยู่ในลักษณะในแนวแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตว่า จะเห็นไฟสถานะ ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงติดอยู่ แสดงว่าบอร์ดนี้สามารถที่จะใช้งานได้ หลังจากนี้ก็ให้เราเปิดโปรแกรม Thonny เพื่อทำการอัด Firmware ได้เลยครับ
ต่อไปให้ทุกคนเปิดโปรแกรม Thonny ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการอัปโหลด Firmware ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนู Tools Option แล้วเลือกที่แท็บ Interpreter จากนั้นก็เลือก MicroPython อี เอส พี สามสิบสอง ส่วนตรงนี้ก็ให้เลือกพอร์ตคอมที่เราได้เชื่อมต่อกับสาย ยู เอส บี ไว้ ในที่นี้ของลุงก็คือพอร์ตคอมสี่ จากนั้น ให้คลิกที่ Install or Update Firmware ก็ทำการเลือกพอร์ต ในที่นี้ก็คือพอร์ตคอมสี่ แล้วให้ทำการกดปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือก หาไฟล์ .bin ที่เราได้ดาวน์โหลดมาแล้ว ในที่นี้ก็คือ อี เอส พี สามสิบสอง ที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด Open แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ ตรง Erase Flash before installing นะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้เสมอนะครับนะ เพราะว่าในการอัดโปรแกรมต้องทำการล้างข้อมูลในบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ก่อน จากนั้นก็กด install จากนี้นะครับก็เห็นว่ามีแถบ Progress Bar สีเขียวตรงนี้ ปรากฏขึ้นมานะครับ มันก็จะมีข้อความบอกนะครับว่าขณะตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่ ในที่นี้ก็คือ มันจะมีการลบนะครับข้อมูลเก่าออกแล้วก็จะมีการอัดโปรแกรมเข้าไปในตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ในกรณีที่เกิดการ Error ไม่สามารถอัดโปรแกรมได้ ก็ให้ลองใหม่โดยนะครับ เมื่อกดปุ่ม Install แล้วก็ให้กดสวิตช์ Boot ตรงนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อย จากนี้ก็จะสามารถอัดโปรแกรมได้แล้วนะครับ จากนี้จะเห็นว่าตัวแถบ Progress Bar จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราก็รอไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะกดปุ่ม ปิดตรงนี้นะครับ ในการอัด Firmware ตรงนี้เราจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ในตอนเริ่มต้น เมื่อเรารอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถบ Progress Bar ก็จะแสดงข้อความว่า Done หลังจากนี้ก็กดปุ่ม Close หรือว่ากดปิดตรงนี้ได้เลย กดโอเค เมื่ออัดโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้ สาม อันโผล่ขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดของเราพร้อมใช้งานได้แล้วครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับ อี พี หน้าก็จะเป็นการใช้งานโปรแกรม Thonny เบื้องต้น สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ